สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง พบกันอีกแล้วครับวันนี้ วันที่ 6 ตุลาคมแล้วครับ แป๊บๆก็ เข้าหน้าหนาวแล้วครับ 6 ตุลา 2567 ครับ เห็นดอกหญ้านี่งามๆก็เลย เอามาฝากพี่ฝากน้องครับพี่น้อง โอ้โหดอกหญ้าไม่หยังดอก งามแห้งครับ อยู่ในกันแท่หน้า เผลอแป๊บๆนะครับ ตุลาล่ะ อีก2 เดือนกับปีใหม่ล่ะ ตอนนี้ก็ เวลาประมาณเที่ยงครับ กำลังสิ ตัดหญ้าแล้วกำลังเอาขึ้นรถแล้วก็สิเอาไปเฮือนให้งัวแล้วก็หากินข้าวเว้นแล้วก็พักผ่อนครับ เอาไปแล้วรอบนึงครับเหลืออีกรอบนี่รอบสอง มื้อนี้บ่มีแดดเลยครับ บรรยากาศครึ้มเบิดมื้อเลย พาพี่น้องมาเบิ่งข้าว กข15ครับ ออกฮวง อันนี้นายายครับ งามของเพิ่นอยู่ อันนี้เป็น นายายอีกคนหนึ่งครับ แต่ว่า ญาติคือกันนี่แหละครับญาตินำกัน เดี๋ยวจะมารีวิวเลาะๆของผมครับ ของเพิ่นก็ใส่ได้อยู่ครับนี่ปีนี้หญ้าบ่ค่อยมี ปีกายนี่โอ้ยเบิ่งบ่ได้เลยหญ้า อัน หญ้ากระดูกไก่ครับ ขึ้นกับหญ้าหวายเอ้ยกับหญ้าสโหนครับ หญ้าหวายก็หลาย แต่ว่าปีนี้เหี่ยวหลายแฮงครับนี่แทรกอยู่ในข้าวนี่ นี่ครับเหี่ยวได้อครับนี่เขียวๆนี่ นี่ อยู่สามสี่เจ้าเนี่ยเหี่ยวหลายครับ เจ้านี่แล้วก็ ซ้ายมือผมนี่ครับก็แม่นของยายนี่ก็แม่นคือกัน แต่ว่าของยาย เพิ่นปั่นช่วง เฟืองเกี่ยวแล้วใหม่ๆเนาะ เหี่ยวก็บกลงแหน่อยู่ครับบ่ค่อยหลาย อันนี้ไถหูดรอบเดียวครับ ไถประมาณอาทิตย์หนึ่งก็หว่านเลยครับ ใส่ได้อยู่ปีนี้ ปีกายมันห่างแฮงครับปีกาย สูงมึงเลยครับท่วมหัวมันครับบางหม่อง สูงเป็นหย่อมเป็นหย่อมอยู่ เขากำลังสิ ปล่อยเกสรออกครับ ออกดอกคาขาวๆนะครับ เดี๋ยวก็ประมาณ อาทิตย์หนึ่งก็โน้มฮวงแล้วครับโน้มลงแล้วก็ใส่น้ำนม แล้วก็อีกประมาณสัก 15 มื้อถึง 20 มื้อก็ได้เกี่ยวแล้วครับบ่โดน มาเลาะเบิ่งหญ้าครับ ได้หญ้าที่เหลือจากเขาลักนั่นแหละ ก็พอได้ให้มันกินครับ ซ้ำหาทางอื่นได้ครับ คันทางนี้บ่มีก็ต้องไปเอาทางอื่นครับ พอดีทางนี้มันหลงเหลือแหน่อยู่ก็เลยได้เอามาเอา ใช้ได้ทุกคนครับ นาปีนี้ แต่ว่าพุ้นละ เบิ่งตอนเกี่ยวแล้วพุ้นละครับ จั่งสิวัดปริมาณได้ เพราะว่านาส่ำๆ กันครับ 6 ไร่คือกัน ตัวนี้ก็ 6 ไร่ ของยายนี่ก็ 6 ไร่ ของยายรู้สึกว่าปีนี้เพิ่นมาตรฐานกว่าเก่าแฮงครับ เพิ่นก็เฮ็ดสองตายายเพิ่น แต่ผมเป็นคนไถ เป็นคนปั่นให้ แล้วก็หว่านซอยครับ ผ่านเลยครับนี่ ฮวงมีแต่ใหญ่ๆ เลยครับ ฮวงละ 100 กว่าเม็ดพู้นแหล้ว 100 ถึง 200 เม็ดพู้นครับ บางฮวง ปีกายเพิ่นก็ได้สูสีกันของผม ที่ปีนี้อาจสิล้ำหน้าผมอยู่ แนมเบิ่งครับ ลาวก็ลงทุนบ่ค่อยหลายนำเด้ หว่านปุ๋ยก็หว่านห่างๆ ครับ เพราะทุนลาวน้อย นี่มันอยากอันตรายแต่หญ้าตัวนี้แหละครับนี่ นี่ หญ้าขาวนกชื่อมัน หญ้าขาวนก ปราบยากแฮง แต่คันมันมาถอนออกมันก็สิเบิดอยู่ อันนี้ครับ เห็นบ่ มันแซมนี่ มันแก่ละ แซมอยู่ในฮวงข้าว ลงไปก็หายลิบเลยล่ะครับนี่ ท่วมหัวเลยครับนี่ นี่ครับ เหลือหญ้าเหลือหม่องเขามาเอาแล้ว เหลืออยู่ประมาณ 4-5 เมตร ก็ได้อยู่ประมาณรถไถหนึ่งครับ ตัดจากนี้แล้วเมื่อกี้ ตัดแล้วก็เที่ยงพอดี ออกมาประมาณเกือบ 4 โมงครับ ประมาณเกือบ 4 ก็มาขนไปรอบหนึ่งแล้ว ใส่รถอันซาเล้งไปครับตัวนั้นรอบหนึ่ง ปลาหลายครับปีนี้ แต่สิใหญ่ ใหญ่บ่แฮงดอก เพราะว่าน้ำมาสองรอบเนาะ มาแล้วก็หาย แล้วก็มาอีกรอบหนึ่ง แล้วก็รอบนี้ละปลากำลังสิใหญ่นี่ มันเข้าปะทอก่อนละ แล้วก็ฝนก็หายแล้วบัดนี้ ร่มดีครับ บรรยากาศร่มรื่น ร่มเย็นสบาย เนี่ยครับ เนี่ยเบิ่งฮวงของยาย มีแต่ฮวงใหญ่ๆ เลยครับ เรามาใส่ปุ๋ยหว่างฝนมารอบสองนี่ครับ ฝนเล็งๆ มานี่ ของผมใส่ตั้งแต่กลางเดือน เดือนที่แล้วนะครับ ประมาณมันต้นๆ ประมาณต้นเดือนกันยาครับ ของเพิ่นใส่หลังผมอยู่ นี่ครับ ปีกายนี่ได้งานนี่ละหลายแฮงครับ งานสุดท้ายนี่ งานติดคลองครับ งานติดคลองเหมืองทางใต้ครับ คนเกี่ยวข้าวมัน โอ้ย งานนี่คันแม่นเจ้าได้เบิดซุงานนะ เจ้าได้ 3-4 ตันพู้นแหล้วเนาะ เนี่ยครับ ปีนี้ก็ยังคือเก่าครับ ความหนาแน่นของฮวงแนมไปนี่หนาตึบเลยครับ งานเทิงๆ ฮวงห่างๆ เลยบัดนี้ ดินงานนี่มันดีบ่ครับ มันสมบูรณ์ ดินงานนี่ ปีกายก็ได้แต่ข้าวงานนี่แหละ งานเดียว คนเกี่ยวข้าว เกี่ยวเล็มมาจากทางพุ้นเนาะ ประมาณสองรอบ สองรอบ สองรอบ เกือบสามรอบเนี่ยครับ มันก็เลยตัดลงมาข้างล่างครับ ก็ตัดลงมาเก็บงานนี่ครับ เก็บงานนี่ เขาก็เลยท้วงว่า โอ้ ข้าวงานนี่สุดยอดเลย พอเก็บแล้วประมาณขึ้นมาฮอดงานนี่แหละครับนี่ เต็มอุ้มพอดีครับ เต็มอุ้มหนึ่งพอดี เพราะว่าเก็บเล็มจากข้างเทิงมา เก็บรอบมันน่ะนะครับ ประมาณสองรอบ กับงานนี้แล้วก็มางานนี้ครับ เต็มอุ้ม ได้อุ้มกว่าๆ ครับ ประมาณ 3 ตัน เกือบ 3 ตันครับ ปีที่แล้ว ของยายก็ได้ประมาณ 2 ตันกว่าครับ ปีนี้ของเพิ่นสิหนักแน่อยู่ดอก แต่เบิ่งนี่ น่าสิลื่น น่าสิได้ลื่นกันอยู่ เพราะฮวงลาวใหญ่แฮง นี่ข้าวป่นครับ ข้าวเม็ดน้อยป่น เดี๋ยวต้องให้ลาวมาดึงออกนี่ ข้าวป่นนะครับนี่ เม็ดน้อยๆ สั้นๆ นี่ นี่ล่ะมันตีได้ย้อนข้าวจั่งซี้ล่ะครับนี่ พวกรับซื้อ มีเม็ดแดงปนเม็ดสองเม็ดมันก็ตีราคาแล้วครับ ผบ.ก็เอามันแก้วครับ มันแก้วมาอันนั้น มาปลูกถิ่มไว้ข้างฝั่งนี่ครับนี่ ปลูกไว้ซ้ำเพื่อสิได้เกี่ยวข้าว พอเอาเนี่ยนี่ พอหนีงัวได้ครับ หลังจากประมาณสักก่อนปีใหม่ครับ ก็น่าจะได้ ก็สิได้กินอยู่ครับ คันงัวบ่เล่นก่อน บรรยากาศเย็นสบายครับมื้อนี้ บ่มีแดดจักหน่อยเลย แดดหายไปจั่งใด มื้อวานแดดเบิดมื้อ มามื้อนี้บ่มีฝน แต่ว่าบ่มีแดด งง เมฆก็บ่อันนี้นะครับ เมฆก็สลัวสลัว บรรยากาศเหมือนบ่งบอกได้เลยว่าเข้าฤดูหนาวแล้ว ลมก็วอยๆ มาเย็นๆ ยามเช้าซุมื้อครับ หมอกก็มีแหน่อยู่เป็นบางมื้อ เนี่ยครับ เบิ่ง <laughs> ฮวงงานนี่บ่ผ่านเลยครับ ฮวงน้อยๆ คือมันทันโน้มก็บ่จัก เพราะว่าเบิ่งมันสอดบ่ทันดีครับ ข้าว กข15แถวนี้ก็สอดอยู่ประมาณ 90 ถึง 95% นะครับ สอดงานหนึ่งงานหนึ่งก็เบิดเรียบร้อยแล้วครับ เหลืออยู่ประมาณ 5% ที่มันหลงๆอยู่ในพวกหว่านบ่ทันหมู่เขานะครับ หว่านหลังๆ อีกอาทิตย์เดียวก็เห็นผลแล้วครับ เดี๋ยวอาทิตย์หน้ามาเบิ่งใหม่ โอ้ เว้าแล้วก็แดดออกพอดีครับ แดดออกพอดีเลยบัดนี้ ได้เวลาสิกลับเฮือนกลับซานละ หากินข้าว เฮ็ดแต่ กข15ล่ะครับ มันจั่งได้เกี่ยวเร็ว อยากใส่มะลิอยู่ครับ แต่ว่ามันรถเขาเจ้ามาเก็บให้ช้ากว่าหมู่เขา ข้าวจนสิขอบจนหยังจั่งมา เพราะว่าอยู่นี่คันใส่ก็เหลือผู้เดียวโคโลเลยครับ บ่มีไผใส่นำจักคน มันอัน รถก็บ่อยากมาบัดนี้ คันบ่มาแถวนี้มันบ่มีหมู่เขาก็บ่มาครับ เพราะว่ามันต้องทิ้งช่วงประมาณเกือบ 20 มื้อเนาะ ประมาณ 20 กว่ามื้อมันจั่งสิถอก มันจั่งสิสุกไล่กับข้าว กข15 บัดนี้เขาเจ้าใส่แต่ กข15ก็เลยใส่นำเขาไปเลย เกี่ยวมื้อเดียวกันรวด สามสี่เจ้าแถวนี้ครับ แดดแล้วก็บด จักหน่อยก็บดแล้วแหละ เบิ่งครับ ฮวงนายาย ที่ฮวงใหญ่ อุดมสมบูรณ์อยู่แล้วครับปีนี้ ทั้งปลาทั้งข้าว แต่ว่าน้ำแก่งบ่ท่วมก็ถือว่าโอเคล่ะ น้ำบ่มีดอกปีนี้ เนี่ย ถัดมาก็สิมาได้งานนี่แหละครับนี่ งานนี้มันสิโล่งแหน่นิดนึง มันสิเลิก แต่กับปัญหาก็คือแห้ว แห้วหลาย แห้วมีซุเจ้าเลยครับ สามสี่เจ้าเรียงกันอยู่นี่ ครับ คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้นะครับพี่น้อง โครงการสูบน้ำจากพลังไฟฟ้าเนาะครับ ตัวนั้น จากกุดขึ้นมาเฮ็ดนาปัง ได้คืบหน้าไปหลายเติบแล้วครับ บ่ได้เข้าไปเบิ่งจักเทื่อ ครับผม คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้แหละครับ อยู่ดีมีแฮงสุขุสุขคนที่เข้ามาเบิ่ง กดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้นำเด้อครับ เป็นกำลังใจให้นำ พ้อกันคลิปหน้าครับผม สบายดี สวัสดีครับ